มาทดสอบความเป็นแฟนโอตาคุ อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ วันนี้เป็น part ของ Black Clover มาดูกันว่าคุณจะรู้จักตัวละครในนั้นสักสิบตัวเชียว ไปดูกัน
ตัวละครที่หนึ่งเป็นลูกสาวคนสุดท้องของตระกูลซิลวา
ไม่รู้
โนเอลซิลวา
ไอสัตว์
เอา คือนะครับ
แต่พอเอาต่อไป
ตัวต่อมาครับ เด็กหนุ่มที่น่ายิ้มตลอดเวลากระหายการต่อสู้ที่ดุเดือด
แอสตา
ไม่ใช่ครับ
อ้าวทำไมจะไม่ใช่วะหน้ายิ้มตลอดเวลาเหรอยูโนะ
ไม่ใช่ครับ
ยอมเหรอ
ลักโวเทีย
เออไม่รู้ <laughs> ข้อต่อไป ตัวไม่ถูกสักข้อเลยไอ้สัตว์
อันนี้น่าจะง่าย คนที่ถูกทิ้งไว้ที่โบสถ์
แอสตา
เอ
เออง่ายง่ายอันนี้ง่ายคน
<laughs> ง่าย คนนี้มาพร้อมกับหน้ากากที่มีฟันแหลมคมครอบปาก
ใครวะเชี่ยกูดูไม่ถึงไม่รู้
โซระอิเดล
ไม่รู้จัก <laughs> ไม่กล้ากินเลยครับ ก็ตอบถูกข้อเดียวไอ้สัตว์รู้จักแต่แอสตาทั้งเรื่องอะ
คนนี้เป็นคนที่ดูไม่ค่อยสนใจใครสักเท่าไหร่ ภายนอกดูดุโหด แต่จริงๆแล้วใส่ใจ และใจดีกับเหล่าสมาชิกหน่วยมากๆ
มันเป็นหัวหน้าหน่วยกระทิงดำใช่ไหมมันชื่ออะไรวะ กิลดัส
ไม่ใช่ครับ
ซึบาสะ
ไม่ใช่ครับ
ดูปิตะ
ไม่ใช่
ใจแอน
ไม่ใช่ครับ
อิกนิว
ไม่ใช่
<laughs> ไม่รู้
ยามิ สึเคฮิโร่ อาริวะเหี้ย
ก็จบไปแล้วนะ กับการทดสอบ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วก็ฝากช่อง YouTube เหมือนเดิม เฮ้ยชิง